พี่ๆหาเดทยีนงาน ยกก้อนนะคะ เพราะว่างานกระสอบแพนด้านะ
ให้เขามาจอดนี่ไม่ได้เหรอ
ไม่มีของที่เป็นรุ่น 45 โลไม่มีของ
ไม่ก็ถ้ามาจอดตรงเนี้ย
อันนี้จะได้มาแต่ตัวสเปคเวียดนามเลย
ไม่ได้เลยเหรอ
นะคะฮะ
เปล่ากำลังถามว่าเขาขยับมาตรงนี้ไหมล่ะกลัวมันเปียกเขาบอกเดี๋ยวติดเรา
อ๋อแต่ว่าเหมือน อ๋อโอเค sorry I'm very sorry เอาอย่าติดพูดภาษาอังกฤษอะไม่เป็นไรอะ <laughs> มาขอดูรีวิวเสื้อยืดขอบได้ไหมหรือเดี๋ยวหนูส่งให้ดูนะพี่นานาเดี๋ยวส่งให้ดูพี่นานาเว้ยอันนี้มันใส่ยังไงแป๊บนึงเขามีกิมมิกนี่เขาจะเป็นแบบคลุมหน้าอย่างนี้
<laughs>
ลูกค้าเหมือนเป็นเดรสนะคะเดรสยีนตัวสั้นตัวยาวคือคละเลยนะมีความรู้สึกว่า
บอลนี่อะไรบอล
สีเข้มดีจังเลยสีเข้มดีจังเลยงาน35กิโลลูกค้าขา
งานจะใหม่แล้วก็สีจะเข้ม
เน้นใหม่ๆ เน้นงานใหม่ๆแล้วก็ detail อ่ะเขาจะไม่ได้ออกทรงเชิ้ตเดท ล้วนหรือเดทเยอะนะเหมือนกับงานญี่ปุ่นลูกค้ามันจะมีความเนียนไหมมีความเดททรงแบบคาเฟ่นะคะสไตล์แบบคาเฟ่อ่ะแขนตุ๊กตาเห็นไหม งานแขนตุ๊กตา
นี่ป้ายห้อย
นะคะใหม่ป้ายห้อยเว้ยนี้เห็นไหมแขนตุ๊กตาเหมือนกันอันนี้แล้วใหม่ป้ายห้อยด้วยพี่นี่นะใครหาเดทยีนอยู่มีไหมมีใครหาเดทยีนอยู่ไหมนี่อันนี้จะเป็นแบบ แขนตุ๊กตาอีกแล้วลูกค้า35 โลน้องเซน how much
3,800ค่ะ
3,800พี่เดี๋ยวลูกรีวิวหนูให้ส่งฟรีนะ
เหลือกี่ลูก
เหลืออยู่7ลูกสุดท้ายค่ะ
มีอยู่7ลูก มีอยู่7กระสอบ นะคะ วันนี้ใครดูแล้วคืออยากได้อันนี้เกรดงานสะอาดค่ะพี่มันจะไม่ค่อยติดยีนที่มันเป็นผ้าเหลืองเก่า นะคะ
ยังไงก็สวยกว่า 45 โล
เนี่ย ไม่ใช่งานผ้าเหลืองเก่านะแม่มันเป็นสีสนิมนะข้างหลังอะสีสนิมไม่เหมือนงานยีนเลอะนะคนละแบบนะแม่ในกล้องอาจจะดูแบบ <laughs> สีแบบมียีนหลายโทนไงยีนเข้มยีนอ่อนยีนฟอก
อุ้ยตัวนี้เป็นจัมสูท
มีทั้งออก ทรงยาวทรงสั้นโอเคไหม
แบบคาโก้สวยมาก
เอาสวยเด้ออันนี้เป็นแบบจ้ำ
และสีเข้มมาก
เกาะอกจ้ำมีติดไปตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นกระเป๋าข้างแล้วเท่เลย เน้น งานสะอาดเน้นงานใหม่ นะคะเอาตัวนี้ไปได้ 3,800 บาทรหัส CF ลูกรีวิวดอเด็ก81ค่ะพี่นะคะลูกใหม่ดอเด็ก82นะ ให้ 3,800 แล้วก็ให้ลูกรีวิวส่งฟรีพิเศษให้ระหว่างรอตัว059นะคะระหว่างรอตัว059นี่ ลูกค้าอลังการงานสร้าง ตัวยาวก็เยอะนะ ตัวยาวก็เยอะแต่เอาเป็นว่าน่าจะต้องลุ้นแหละโอ้โอ้ โอ้ ดึงไม่ออก ฝนตกแล้วโอนแล้วนะคะน่ารักมากขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณมากเลยอันนี้เดทยีนแบบเป็นเชิ้ตนะคะเป็นเชิ้ตจะเป็นแบบกระดุมหน้าตัวยาวพี่แต่ก่อนเนี้ยลูกค้าชอบมากเลยนะเดทยีนเบอร์ไหนที่ออกตัวยาวเยอะ นะออกสีเข้มเยอะเกรด feel แบบ A ผ้าใหม่ ลูกค้าจะชอบมากนะคะอันนี้ก็เอามาเสริมให้สเปคนี้น่าจะถูกใจลูกค้านะคะถ้าตามมาดูรีวิวแล้วอยากได้ก็คือทักหาน้องเลยนะคะพี่จ๋าทักหาน้องได้เลยเนี่ยมันจะมีความแฟชั่นด้วย 111B ยังมีไหมพี่บูมเช็ค
ใหม่ๆเข้มๆเลยอ่ะ
ว่างหนึ่งกระสอบค่ะ
วางหนึ่งลูก เอาไหมพี่บูม ก็รู้สึกว่ากระสอบมันจะแตกๆนะ
กระสอบแตกเหลือลูกเดียวเลยทำโปร
111B มันจะเหลือ เลยให้ราคาโปรพันเท่าไหร่ 2,000 หรือ 1,900 2,000
เท่าไหร่นะ 2,500 หรือเปล่า
ไปดูก่อน
1,900
1,900 โอเค
พี่บูมกระสอบแตก
คุ้มคุ้มข้างในยังแบบโอเคลูกค้า
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะหัวถลอกนิดนึงหัวถลอกนะคะ
เอาไม้ดึงให้เลย
ถ้าเอา 1,900 พี่บูมพิมพ์ให้หนูว่าเอาเดี๋ยวหนูดึงให้เลย
1,900 เป็นกระสอบชำรุดลูกค้าแต่ว่าซื้อหนูหั่นราคาให้แบบโคตรถูกเลยไม่ได้ลดพันเดียวด้วยนะลูกค้า
เดี๋ยวหนูดึงให้เลย
1,900 ไปแบบ คุ้มอ่ะ
นี่
ลูกค้าเอาของข้างในจาก 3,500
สวย พี่บูมพิมพ์เอาบอกหนูเลยนะ <laughs> จะได้ไวเพราะว่าตอนนี้แชทหลังบ้านค่อนข้างเยอะเลยตัวไหนที่หนูแบบว่าแจ้งยอดให้ลูกค้าได้ก่อนเนี่ยหนูจะได้แบบให้ลูกค้าพิมพ์รหัส F หน้าไลน์ได้เลยนะคะลูกค้าต้องขออภัยในความไม่สะดวกเด้อ ตอนวันนี้ตอนแรกแบบว่าให้ลูกค้าไปทักแชทใช่ไหมล่ะแต่ว่า เคลียร์แชทไม่ทันจริงๆวันนี้แชทเยอะมากลูกค้าค่ะมากันแบบว่า บ้านละ 4-5 รายการเลยนะ รับค่ะได้เลยเดี๋ยวหนูให้น้องทำรหัสแล้วดึงให้เลยนะคะพี่บูมรอเช็คใน Messenger นะคะรอเช็คยอดในแชทเด้อขอบคุณมากค่ะดึงเรียบร้อยพี่บูมนะคะ
งานแพนด้า 111B อะสวยลูกค้าแต่แค่กระสอบมันเหลือลูกเดียวเพราะกระสอบมันไม่สวยนั่นแหละ
นี่ สวยอันนี้รีวิวเดทยีนค่ะพี่เจนจิลาเดทยีนสเปคงานเวียดนามนะสเปคของเวียดนาม 3,800 พี่ 3,800 สวยมาก35 โลมันจะติดพวกเชิ้ตเดทด้วยมีทั้งสั้นทั้งยาวทรงคาเฟ่เกรด A ทรงเชิ้ตนะคะอาจจะมีติดจ้ำนิดหน่อย มีติดจ้ำ 2-3 ตัวค่ะที่เป็นแบบจ้ำสูทแต่จ้ำสูทเลิศนะเมื่อกี้นี้ออกจ้ำสูทเป็นเกาะอก แล้วเป็นขาแบบกระบอกใหญ่คาโก้โอ้ยเลิศแม่เดี๋ยวตามมาย้อนดูรีวิวนะคะไปแล้วนะอันนี้รหัสเดทยีน A81 นะคะรีวิวเสร็จแล้ว ลูกมาลูก 45มายัง